สวัสดีจ้า ค่ำมาแล้วนางก็ได้มาตั้งแต่ในเมืองไปหาเลาะแล้วจ้ะ ไปหาเก็บผักนางไปจองเอาผักกุ่ม อยู่สวนสาธารณะเขา ได้มาถุงหนึ่งนี่แหละจ้ะ นางก็มาแซ่มาหยัง นางถ่ายไว้อยู่จ้ะแต่ว่าจะมันสิดีบ่ดี นางบ่ทันได้ตัดนะจ้ะให้นางรวบรวมกัน นางก็พาพี่น้องมากินอันจ้ะ มื้อนี้เฮามากินมานั่งคุยเล่นจ้ะนี่ ปลาที่นางเฮ็ดไว้ล่ะจ้ะนางก็มา ทอดแก้มมันทอดแก้มน้ำลำไยจ้ะ แจ่วอัน น้ำจิ้มลูกชิ้นก็บ่มีดอกนี่ล่ะแนวนางกินน่ะจ้ะนี่จ้ะ นางก็เอาน้ำจิ้มซอสบ้านเขานี่ล่ะกิน นางกินบ่คือบ้านเขาดอก พ่อใหญ่เลาหัวขวนนางแต่ยามนางกินน่ะ นี่ล่ะ นางก็เอามากินตำแจ่วส้มล่ะจ้ะแล้วนางก็บีบอันนี้ใส่ นางก็กินจ้ะ ตุ้ยกิน นี่เด้นางกินจั่งซี้ บักพริกทอดจ้ะ ขนาดกัดซื่อๆยังมันหื่นขึ้นดังเลยล่ะ มันแห้งอีหลีเด้อบักพริกทอดน่ะกินมันเนี่ย ผักสะระแหน่จ้ะ ปลาหวานที่เราเฮ็ดน่ะจ้ะ พี่นางเฮ็ดไว้ล่ะเอามาลองทอดเบิ่งถ้ามันสิเป็นจั่งใดเป็นได้ก็จะได้กินตัวเนาะมันแก่ไปแล้วมันแห้งแล้วเนาะ สำหรับนางนางว่ามันแซ่บอยู่ นางบ่มักหวานโดดบ่มัก ว่าขอแต่มันเป็นปลาหวานยำลงไปมันสิหวานนำข้าวจั่งซี้เนาะจ้ะนางมัก บ่มักหวานหลาย กินปลาเค็มบัดนี้ เค็มสมชื่อบ่ พอกินอยู่จ้ะ นัวดีอยู่ ตัวใหญ่ แนวมันมักตัวใหญ่กับตัวน้อยปนกันเนาะ นางย้านตัวน้อยล่ะเค็มตัวใหญ่มันพอดีอยู่ หอมป้อมที่เราได้มาเมื่อวานนี่นะจ้ะ นางได้มาเมื่อวานเนี่ย น้ำลำไยอ่ะ อยู่เมืองนอกก็มีน้ำลำไยกินคือกันล่ะ บ่มีหมู่กินนะซื่อ สำหรับคลิปนี้นางก็บ่มีหยังหลายดอกจ้ะนางก็อยากมาเว้ามา ม่วนไปซื่อๆ กินไปเว้ากันไปคุยกันไป บ้านใดที่นางบ่ทันได้ไปทักทายนางก็สิไปเนาะจ้ะ 2-3 มื้อมานี่ยอดผู้ติดตามนางบ่ขึ้นเลยก็ซับนางบ่ขึ้นเลย มีแต่ลงอยู่ นางก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใดจำเป็นตัวเนาะจ้ะมันบ่ขึ้นก็เลยเนาะ กินแล้วนางก็สิได้ตัดผมให้พ่อใหญ่ ให้พ่อใหญ่พาไปซื้อข้าวเหนียวจ้ะ เอามากินกับปลาแห้งเลยอะ เขาตั้งแต่มื้อพี่เพิ่นมากินนำน่ะจ้ะยังบ่ทันได้เบิดเด้นางกวดเข้าตู้เย็นไว้ นี่ล่ะคันหุงข้าวแล้วนางก็บ่ค่อยกินจั่งซี้ล่ะนางก็กินเส้นกินหยังไปจ้ะ เปียกดูๆค่อยไปตัดผมนี่เป็นทรงใดบุน่ะ ตากแห้งไรก็ยากจ้ะ กระเทินแดด ยามพ่อใหญ่อยู่นางเฮ็ดคลิปบ่สะดวกดอกจ้ะ เราอยากเบิ่งหนังเบิ่งในแล้วเราก็อยากเปิดเสียงเปิดหยังนางก็ บ้านนางมันแคบจ้ะมันแคบอีหลี ข้างหลังก็เป็นครัวบ่พอก้าวได้ย่างไปนี่จ้ะ ว่างนางตัดผ้านางก็ไปตัดอยู่ในห้องน้ำ ลาวก็เบิ่งโทรทัศน์เอาจ้ะ อันนี้นางถ่ายคลิป ลาวก็ปิดเสียงโทรทัศน์ ลาวเบิ่งแต่รูปเอาจ้ะ คันนางอยู่คนเดียว นางก็พอได้เฮ็ดได้อยู่ ถ่ายอยู่หม่องใดก็ได้ แต่ว่าโต๊ะนางเนี่ยเต็มไปด้วยดอกไม้ บ่มีหม่องสิวางของแล้วจ้ะ แต่ว่านางได้ไปนั่งกินอยู่แก่ฝาพุ้น เฮือนก็แฮงน้อย ออกไปข้างนอกก็หนาวบัดทีนี้ จักเป็นหยังก็กลับคืนมาหนาว ว่างหันร้อนแล้ว บัดนี้กลับคืนมาหนาวอีกแล้วจ้ะ นางก็อยากเว้าหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าบางเทื่อคลิปมันยาวไปก็ย้านหมู่เพิ่นบ่อยากฟังอยากเว้า เว้าเอาแต่เนื้อๆ สาระไปจั่งซี้นะจ้ะ บ่เฮ็ดคลิปยาว แต่ว่าก็อยากเฮ็ดคลิปออกมาทุกมื้อจั่งซี้นะจ้ะ ไอก็ยาก ลูกผัวก็ได้ <laughs> นางก็กินจากหัวขวดแล้วดอกค่ะ ลางเทื่อ สรุปแล้วปลาแห้งที่เฮาเฮ็ดไว้ พอกินอยู่จ้ะ บ่เค็มบ่จาง พอดีกินอยู่ อันหวานนางก็บ่มักหวาน เพราะว่านางฮู้ว่าทางบ้านนางบ่มักหวานอยู่แล้วจั่งซี้ กินก็บ่พอปานใด ปลาหวานนางก็บ่เฮ็ดหลายจ้ะ เฮ็ดพอแต่ว่าไปฝากหลานน้อยซื่อ หลานน้อยเขาก็บ่กินของเฮาพอกะด้อดอก ก็เฮ็ดไปแต่ละอย่าง แต่ว่ากัน ถือว่าโอเค ถือว่าใช้ได้จ้ะ สำหรับคลิปนี้นางก็บ่มีหยังหลาย ก็อยากมาคุยนำพี่นำน้องซื่อๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางคือเก่านั่นล่ะจ้ะ แล้วคันนางว่างนางก็สิไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องเฮาคือเก่า ให้พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานก่อน นางก็สิค่อยนั่นเฮ็ดง่ายเฮ็ดหยังเฮ็ดคลิปจั่งซี้ล่ะจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า